ถ้าซ่อมแล้วแม่งเข้าไปไม่ work เสียเปรียบชิบหาย
ไม่ work ไม่ work
โหลเจอคนหนึ่ง stadium คันดำ stadium มุ่งหน้าร้านมือสองกูกูขับหนีทำเหี้ยอะไรไรสัตว์
ไม่ได้ชนกูทำเหี้ยอะไร
จอดชน แล้วมันก็บอกว่าพี่ดำพี่ดำไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่พูดด้วยนะประเด็นอ่ะคนชอบวะ
อยู่ในบ้านนะพี่พี่
บ้านเยอะมากเต็มเลย
เอ่อถ้าจะเอาง่ายต้องระเบิดประตูหน้าก่อนอ่ะพี่ว่ายังไงก็ต้องระเบิดประตูหน้าครับเพราะว่ามันใช้เวลาระเบิดประตูหน้าแล้วรอแล้วก็ไม่เข้าแล้วก็ถึงเวลาก็รอจังหวะที่มันจะซ่อมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยค่อยค่อยเล่นเอาอ่ะ
ก็ระเบิดประตูหน้าก่อนพี่
ใช่ครับยังไงก็ต้องระเบิดประตูหน้าหยิบระเบิดมาสามลูกเลยครับหยิบระเบิดมาสามลูกเอาคนหนึ่งอ่ะเซตไปเลยว่ามัดระเบิดประตูหน้าแล้วคนที่ระเบิดประตูไอประตูลงรถขวาใครจะเป็นคนระเบิด เอาเคลียร์ก่อนว่าใครจะเป็นคนระเบิดประตูรถขวาไอไอขวาหรือกลางหรือเอาง่ายซ้ายหรือขวาข้างในก็ได้อะใครจะเป็นคนระเบิดต้องต้องเซตคนไว้เลยเว้ยเดี๋ยวมั่ว
รถคันขาวขับไปสี่แยกหน้าบ้านเห็นบ้านนั่นน่ะสีวินวินวิน
เอามาดิมาดิมาได้เดี๋ยวเพื่อนมันออก
แยกหน้าบ้านสี่แยกหน้าบ้านมันอ่ะ
กลุ่มใหญ่มุมมาดิกลุ่มใหญ่มุมมาดิกลุ่มใหญ่มุมมาไม่เข้าบ้านมันนะกลุ่มใหญ่ไม่ไม่เข้าบ้านมันนะ
กูดักให้กูดักรูให้ดักรูให้
ไม่ทันว่ะรถมันแรงจัด
ปล่อยปล่อยเกียร์ปล่อยเกียร์ปล่อยเกียร์รถเกียร์ไว้ให้เกียร์ชน
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
หน่อยปะไปตามอยู่ปะ
แรงจัด
โอเคโอเคงั้นกลับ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 เพื่อนงั้นกลับถ้ามันไม่ทันก็กลับ
นะระวังนะมันมันหักง่ายนะ
รถอะไรรถอะไรใครมองเห็นปะ
พอสพอสพอสขาวเพื่อน
เอ๊ โอเลี้ยงดักรูนั้นไว้โอเลี้ยงโอเลี้ยงดักรูเข้าบ้านไว้ไอ้รูหลังจุดไข่ยา
ทางหลังพี่บินทางหลอมรถรถขาวสวนสวนพี่เฉินไปแล้ว
ตรงไหนวะ ทางหลอมไปทางไหน
ไปไปทางแลนด์ชมพู
เรียกพวกมันเอาไว้สาวคิดรถเพื่อนหน้าหีดูไม่ชัดด้วย
ไกลมาดับมาดับตรงนี้มาดับปีนสะพานมา ว่าอย่างไรมันต้องเข้าบ้านให้ได้เว้ย
มาระเบิดประตูหน้าใช่ป่ะครับจะระเบิดประตูหน้าใช่ป่ะพี่ให้กลุ่มใหญ่มา
พี่ใช่เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนได้พี่ผม
กลุ่มกลุ่มใหญ่บุ้มมาหน่อยดิกลุ่มใหญ่บุ้มมาดิใจมันระเบิดประตูมันรอเรื่องนาทีมันรอนาทีนึงได้มันระเบิด ฟังกูนะถ้าระเบิดมันอาจจะกูออกนะระวังนะระวังนะระวังนะ ฟังฟังฟังนะฟังนะถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีถ้าระเบิดแล้วมันกลูออกพยายามเข้าไปฆ่าตัวในบ้านมันก่อนหรือหรือมึงดูดูจากจำนวนรถมันออกก่อนอะถ้าสมมติว่ามันออกเยอะจัดๆเข้าไปฆ่าในบ้านแต่ถ้ามันออกน้อยอะถอยออกมาไกลๆลงมาเล่นตรงลงมาเล่นตรงถนน
อี เค สีเขียวใคร อี เค นะสีเขียวใคร
มันออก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 
มาชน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 
มันจะเล่นหน้าบ้านฟัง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 กูฟังกูมาเล่นหน้าบ้าน มันจะเล่นหน้าบ้านค่อยๆจับตัวหลุดก่อน
ฝั่งไหนพี่บ้านเราฝั่งไหน
มาเล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้าน
มันจะเอาไอ้เกียร์ก่อนนะมันมัน report แล้วนะ มันจะเอาไอ้เกียร์ก่อน
มาเล่นหน้าบ้านเพื่อนมาเล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้านมาเล่นหน้าบ้านค่อยๆเล่นด้วยกัน มึงถอยลงมากูด้วยกันอย่าไปอยู่จ่อหน้าประตูมัน มาเล่นด้วยกัน
บางก่อน
ไม่สภาวะมึงอย่าหลุดมึงอย่าหลุดนะมึงหลุดนะ
นะรถสีขาว
จี ที โอ จี ที โอ นะ
เร็วเลย ค่อยๆถอยออกมาพวกเราค่อยๆถอยออกมามันหลุดออกมามึงยิงอยู่แล้วค่อยๆถอยออกมามันหลุดออกมาอยู่แล้วเล่นตรงถนนเล่นตรงถนนมันหลุดออกมามึงฆ่าอยู่แล้ว
แล้วที่มันหลุดมาแล้วถนนใหญ่
ตรงถนนน่ะ
เออแล้วเบิดตัวถนนที่มันหลุดออกมาฆ่ามัน
โบพี่แลมโบแลมโบ
ใหญ่พวกใหญ่ไอ้คอนเอารถโบเห็นป่ะได้ป่ะคอนรถสีแดง
เออกูอยู่ตรงกลาง
เร็วเลยสัส
สีแดงพี่
กูอยู่ตรงกลาง
แท็ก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  ขอไฟพี่
เฮ้ยไม่มีลูกเดียวแท็กลูกเดียวกลางไฟ
เพื่อนโฟกัสโฟกัสเพื่อน
โบดำยิงฟรีอยู่พี่เห็นไหมโบดำมาคว่ำเลยโบดำคว่ำพี่เลยโบดำ
โบดำปั้มตรงกลางรถแดงรถแดง
พี่เลยโบดำคว่ำ
ตรงกลางเลย
เฮ้ย เออยิงช้าอีกแม่
รถสีเทาของกูนะเว้ยเพื่อน
ค่อยๆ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 มันแหลมแน่มันแหลมแน่มันแหลมแน่ค่อยๆค่อยๆค่อย
อยู่กลางไฟให้อยู่กลางไฟให้
รถผมจะพังนะรถผมจะพังนะ
ไม่มึงฟังกูฟังกูกลับมา
ลงดับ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 
กูไหนไกลอยู่ไหนไกล
ๆใครดีกว่าเพื่อน
ขวาบนหญ้าขวาบนหญ้าขวาขวา
รถไกลดับ
อยู่ขาวอยู่ขาว
ไกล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 พี่พี่ดับลงแล้วพี่ดับลงแล้ว
ดับลงแล้ว
ไกลไกลก็ไกลกลางถนนกลางถนน
ลำโบลำโบอยู่ซ้ายแท็กแท็กแท็กปั้มแท็กปั้มตีนเขาตีนเขา
ลงมาตรงนี้ พี่ดำพี่ มันไม่เอาพี่เป็นวิ่งหนี
ปืนหลังไฟเราปืนหลังไฟเราพี่ปืนหลังไฟเราปืนหลังไฟเรา
ล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
เพื่อนเราด้วยไอ้เหี้ยกูเพื่อนทำไมวะเนี่ย
ลงมา
เหี้ยอะไรสัตว์มึงบอกเหี้ยอะไรเหี้ยแจกขยะ
พี่ดำถ้าพี่โดนพี่ต้องเรียกนะพี่
เฮ้ยพี่รับพี่จงเลยดิจงโต๊ะ
พี่ลงพี่ลงพี่ลงมาเอากูดาวกระสุน แกมึงชนวิชั่นให้หน่อยดิตัวกูหนาเพื่อน ไม่จริงนะเนี่ยเออ
มันมีรถมันมีรถสีขาวด้วย
หัวแล้วอ่ะ
ขบวนจอดขบวนปืนอยู่ข้างบนมาไหมพี่
มันลงมาเล่นถนนให้หมด
แม่งยิงยากชิบหาย
พี่บินแย่นะพี่บินแย่นะ
ไม่พี่ไม่มันมันจะขึ้นไปนะพี่มันมันจะขึ้นไปนะ
บิลลี่ระวังบิลลี่ระวังครับบิลลี่ระวังนะบิลลี่ระวังนะ
ข้างบนข้างบนเหรอ
มันจะไปข้างบนนะ
พี่พี่บินพี่ลงมาพี่ลงมามันขึ้นหาพี่เยอะมันขึ้นหาพี่เยอะพี่บินมันขึ้นหาพี่เยอะมันขึ้นหาพี่เยอะ
ข้างบนเยอะมากข้างบนเยอะมาก
ข้างบนเยอะไม่ฟังฟังแป๊บฟังแป๊บอย่าเพิ่งรีบนะทิ้งศพไปข้างบนตรงนั้นน่ะมันจะชุบเพื่อนได้นะ มันจะมันจะมันจะทิ้งไปบน
โอได้
จังหวะที่มันลงไปชุบก็เรียกไฟได้นะ
นีออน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 
ไม่จริงไม่ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันลง
มันลงไปแล้วนะคนนึงมันลงไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถแม่งเร็วชิบหาย
มันมันตกเพื่อนแล้ว
มันชุบแล้วนะมันเฮ้ยมันจะชุบมันจะชุบแล้วมาชุบแล้วมาชุบแล้วมาชุบแล้ว
ไฟตรงมันได้นะไฟตรงนั้นได้นะไฟตรงนั้นได้นะไฟตรงชุบได้นะไฟตรงตัวชุบได้นะไฟตรงตัวชุบได้ ถ้ามาขึ้นแล้วพอถ้ามาขึ้นแล้วปล่อยครับทำอะไรไม่ได้
เราโมปืนประตูหลุดนะเราโมปืนประตูหลุด
มันขึ้นรถไปแล้ว ขึ้นรถไปแล้ว
จีโอพี่จีโอจีโอจีโอ
โยเนี่ยโยเนี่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 ย
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บล็อกได้บล็อกได้อย่าอย่าชนแรงบล็อกได้บล็อกได้ความแล้ว
ไปยิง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 
ไม่ได้โดนชนจีโอ
เฉินเอามันเฉิน
เรื่องครับเรื่อง
โบดำรถแดง
ลำโบมันก็ไม่ถึกใช่ไหมมันชนรัวๆ
ไม่ถึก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 
รัดเข็มขัด
ตกนะตันตกนะ
เออรอรับได้รอรับได้ปืนปืนหาจังหวะเปิดเพื่อนหาจังหวะเปิด
ไอ้ความอยู่พี่ตรงคนพี่ตันตกพี่
ตามตาม
รถอีกรถอีกปืนหล่นปืนหล่น
ลำโบลำโบมันหล่นนะพี่ลำโบมันหล่น
เลยมันลงมาเลย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่พี่เฉินครับโฟกัสกูนะ
ไอ้สัตว์บอกเลยเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นอ่ะ
ตกนะพี่ผมตก
เฮ้ยลำโบมันตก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 ไอ้เหี้ยลงมา
นะมันเริ่มลงนะมันลงแล้วนะมันจะลงแล้วนะ
มันลงนะ
เอามันจะลงนะเพื่อนมันจะลงเตรียมตัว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 
เนินพี่ระวังเนินนะระวังเนินเนินนะพี่ระวังนะ
ตกไปเยอะแม่
คันนี้มันขับคว่ำให้มันลงมาดิ
แม่ปืนไม่ยิงยากกันไว้หน้าหิว
ให้ให้มันยิงให้มันยิงกูไปกูจะกูดาวกระสุนให้มันยิงไปเรามาลงมันสักตัวดิไอ้เหี้ย
บ้านเราอ่ะ
พยายามอยู่ที่นี่มันยิงล่วงยากเพื่อนมึงล้อมนึงมันยิงล่วงยากเว้ย
กูดำอ่ะ
โอ้ยใครชนวะ
มันจะลงแล้ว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 
เฉินเฉินเฉินเซตเลยเฉิน
เออเนี่ยรอรอน้องน้องรอเซตอยู่น้องรอเซตอยู่ใจเย็นเพื่อนขึ้นรถไปก่อนได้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 ไม่มึงโดนยิงฟรี
ขึ้นแล้วน้องลงเยอะแล้วไม่ขึ้นแล้ว
งั้นมึงก็งั้นมึงค่อยๆงั้นมึงต้องค่อยๆเพราะไม่งั้นมันจะโดนยิงล้มก่อนค่อยๆค่อย
รออยู่รออยู่รออยู่เป็นไอ้ตรงเนินข้างล่างด้านล่างไม่ได้ตอนนี้เราสติ๊กเราสติ๊ก
ข้างล่างไหม
มันมีเนินข้างบนนะพี่
ใช่ต้องถนนดีกว่าไหมพี่เฉินถนนดีกว่าไหม
ๆถนนได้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 เพื่อนถนนได้มึงฟังเว้ยมันได้เปรียบเว้ยเราเราเราได้เปรียบจัดเลยเว้ยเราเราไม่มีเหตุผลต้องรีบเลยเว้ย
ลงถนนเลยพี่ลงถนน
เออมันลงถนนมามันยังไงมันต้องเข้ามาเอา
มีใครลงไม่ทันไหมพี่ถนนน่ะลงมา
แล้วลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
หมดแล้วลงมาหมดแล้ว แล้วแม่งไม่ลงมึงว่าไงไอ้สัส
เออเดี๋ยวมันก็ลงเพื่อนเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ลง
ไปลูปเดิมชนกันใหม่แล้วรถกว่าจะพังไอ้จอนอยู่ไหนวะ
จริงๆจังหวะนี้กูแม่งอยากส่งคนไประเบิดบ้านแม่งชิบหายถ้าระเบิดประตูในได้เราไม่ต้องกังวลเฮียอะไรเลยเว้ย
เด็กมันก็สั่งเลย
เอ่อใครใครคิดว่าระเบิดไปไวมึงมึงเดี๋ยวพี่จะแก้เอารถตัวนั้นไปชนมึงไประเบิดได้เดี๋ยวพี่ไปโฟกัสช่วยให้ใครใครคิดว่าตัวเองระเบิดไปไวมาดิมาดิ
มันจะเล่นมันจะเล่นอุ้มมันจะเล่นอุ้มเข้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่พี่เดี๋ยวว่าต้องระเบิดประตูก่อนเดี๋ยวมึงเอากลุ่มใหญ่แก้ไปชน
พี่เฉินมาคบผมพี่เฉินมาคบผม
อ่าพวกมึงฟังกลุ่มใหญ่มึงแก้เราไปชนมาดิแก้เราเป็นแก้เราไปเข้าไปกลุ่มมันอ่ะแล้วเปิดชาวตี้ตะโกนว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยดิมันมากับพี่มันมากับพี่มันมากับพี่ แต่ไม่เอานะ แต่ไม่เอานะอย่าลงนะไอ้สัตว์
ห้ามลงรถนะห้ามลงรถ
มันมามันมามันมาครับมันมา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 
พี่ไอ้ใครอ่ะมันรู้เพื่อนสองคนอ่ะฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาตายสองคนหน้าบ้านพี่เฉินยิงมาได้ป่ะเนี่ยเพื่อนมาตายอยู่เนี่ยเนี่ยไอ้ใหญ่ไอ้ไก่ป่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
ทำหน้าที่ไป
กลุ่มใหญ่ทำหน้าที่ไป หลอกไว้หลอกไว้
เข้าบ้านไปนะ
มันมามันมาโค้งมันมาโค้ง
มัดมัดมามัดมามัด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 เอาเอาเอามัดเอามัดเอาทัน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 มัดเอามัดเอาพี่โฟกัสพี่โฟกัสให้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 ครับ
มันจะลงบ้านนะพี่แยกกลับบ้านมันแยกกลับบ้าน
เข้าบ้าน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 มันเข้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้านมันเล่นหน้าบ้าน
จับตัวนอกจับตัวนอกได้นะตัวนอก
พี่เกียร์แลมโบพี่เกียร์แลมโบ
จับตัวนอกได้จับตัวนอกได้โฟกัสมายากโฟกัสมายากมัดขึ้นรถได้มัดขึ้นรถมัดขึ้นรถมัดขึ้นรถนะ
เพื่อตกเพื่อตกเพื่อตก ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ได้ขึ้นได้แล้วก็บอก
แล้วขึ้นรถแล้ว
ไอ้ฟังฟังมันจะเล่นหน้าบ้านมันเล่นมันจะเล่นแล้วมันจะเล่นแล้ว
ฟังฟังกูถอยกลับออกมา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 เพื่อนถอยกลับออกมาถอยกลับออกมา ถอยกลับออกมาถอยกลับออกมาเออดีมัดสวยมากมัดสวยมากถอยกลับออกมาครับถอยกลับออกมา นี่ตกยากเฮีย
มีใครติดอะไรไหม
ขบวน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 พี่
ไม่ทันแล้วมันเอาไปละ
ใครโดนบอกนะเว้ยใครโดนตะโกนเลยนะเฮ้ยเราโดนอย่างเงี้ยนะคันกูซ่อมรถอยู่คันกูซ่อมรถอยู่
ซ่อมรถนะ
กูซ่อมรถอยู่
พี่ตรงถนนที่เรารวมอ่ะ
ตกตก เฮียตก
ตรงไหนพี่ตรงไหน
เออตรงแถวแถวโซนหน้าบ้านมัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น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 เจอเจอเฮ้ยพี่เจอโดนพี่เจอโดนอยู่
มาอยู่มาอยู่
ค่าได้ค่าฟรีได้นะค่าฟรีตัวตกได้นะ
ตีนตัด
เออเออสวยเฮ้ยเล่นเฮ้ยเล่นสวย เออให้มันลงมาให้มันลงมาแล้วบอกเพื่อน ลง ตกกูมาฆ่าตกกูได้ลงมันตก โว้ยเฮ้ยเก็บแม่พากูตกเลย
ฟังกูชาวติ้งชาวติ้งแล้วใช้ภาคพื้นสื่อสารเนี่ยใช้วอเยอะ
ไอ้พี่ลงไป
ไว้ ไว้สมา ล้มลง เด็กไอ้
ติดมือไปก่อนถ้าได้แล้วติดมือไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อย
ข้าได้ติดมือฟังกูข้าได้อุ้มติดมือ
เล่นเล่นงอเพื่อนหน่อยเล่นเล่นงอเพื่อนหน่อยเล่น โฟกัสเพื่อนด้วยมึงเอามึงเอา
ตก
เอามา เอามา
กูโดนหลังไปกูโดนหลังไปไม่เป็นไรกูโดนหลังไป
มาเดินมาเดินมาเดินเอาต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไป
ไปเอาเพื่อนเข้าบ้าน โอ้ยเอ้ยกูตาย
เอาต่อไป ไปลำโบลำโบ
ไม่น่าอยากช่วยเลยไม่น่าอยากช่วยเลยไม่น่าอยากช่วยเลย
ลำโบลงกูด้วย มึงเอาสบอกมึงเอาสบอก มึงไหวมึงไหวมึงเอาสบอก
ไม่น่าอยากช่วยเลย
เอากลับบ้านได้ไหมได้ไหมลำโบเอาศพไปกลับบ้านเข้าบ้าน
โว้ยเอ้ยถ้าไม่อยากช่วยไม่ตายเลยเมื่อกี้โอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล ทิ้งศพทิ้งศพ ไปไม่ต้องไม่ต้องปล้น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 แล้วมึงรีบไปรีบไปมึงจะวิ่งอะไรรีบไปเร็วไปช่วยเพื่อน ด่วนด่วนด่วนมึง ไป
อ้ายเก็บแม่ไม่น่าฝืนเลยกู
ล็อกล็อกประตูด้วย
อ้ายเพราะฝืนแท้ๆเพราะฝืนแท้ เก็บแม่เก็บกูเป็นพิเศษ มีอุ้มเข้ามาเก็บ อย่างชอบ <coughs> ดีมันต้องอย่างนี้แหละมัน มันมันหน่อย
ตอนนี้กูไว้ชั้นสองไว้ชั้นสองอยู่
ครับเสียเปรียบอยู่ห้าคน
ไม่ใช่หมายถึงว่าข้างล่างข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์ให้กูเคลียร์ อี ดี ให้ เคลียร์เคลียร์ อี ดี เลยเคลียร์ อี ดี เลย
ต้องออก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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วต้องออก ไปจบแล้ว
ไม่ไม่ไม่ยื้อได้พี่ผมระเบิดแล้วพี่ร้อยยี่สิบวิ ยี่สิบวิ
เอาศพออกจากบ้านเอาศพรีบเอาศพออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ด่วนรีบเอาศพออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เลย เอาออกเลย เขาจี้หน้าบ้านแล้วต้องเอาออกงั้นออกไม่ได้นะเว้ยตายนะเว้ยตายฟรีนะเว้ย
โอ้ย น่าจะชนะไฟครับคิดว่านะคิดว่าน่าจะชนะไฟ
แทนคุณเล็บโอเคได้อยู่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 คณะตายนะ
ว่าน่าจะชนะไฟนะ จากภาพผมดูน่าจะชนะไฟ เพื่อนเราไม่น่ากูมาหน้าบ้านได้ขนาดนี้
ไม่ต้องเข้าเข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้า เข้าไม่ได้ไม่ต้องเข้า
ผมไม่น่าประมาทเลยเฮ้ย ควยไม่น่าอยากฝืนเลยเฮียแม่เอ้ยถ้าไม่ฝืนไม่ตายด้วยเฮีย ฝืนแบบว่าฝืนเองเลยอะช็อตเมื่อกี้ว้าย จะได้วะควย เฮียไม่มีเหตุผลต้องเสี่ยงเลยเมื่อกี้ โอ้ยทำอะไรของเฉินเนี่ย